เฮ้ย หิวจังเลยเนี่ย อยากกินอะไรเนี่ย พ่อครับ ผมหิวครับ พ่อ พ่อได้ยินผมไหมครับ เออ ได้ยิน ได้ยิน จะกินอะไร ไปหยิบเอาเอง ฮะ ฮะ หยิบเอาเองเหรอครับพ่อ ก็ใช่น่ะสิ ไปเร็ว หิวก็หิวไป โอเคครับพ่อ โอ้ย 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 ตะกี้ฉันล้มไป เฮ้ย พ่อ ผมล้มครับ เอ้า ไปทำยังไงให้มันล้มล่ะลูก ฮะ เออ ผมขอโทษครับพ่อ ค่อยๆ คลาน ค่อยๆ คลานกระเดิดไป เออ เออ ไปได้แล้ว นี่ ฉันได้แฮมเบอร์เกอร์สุดพิเศษมา โอ้ย โอ้โอ โอ้ พ่อ ช่วยด้วยครับ ผมไฟดับ ผมไฟดับ โอ้ย ไฟดับอีกแล้วเหรอเนี่ย เมื่อวานก็เป็น วันนี้ก็เป็น ใช่ครับ ไฟดับ เนี่ย ไฟมันดับ เนี่ย วิบวับวิบวับเนี่ย ขนาดนั้นเราดิสโก้ได้เลยครับพ่อ